วันพรุ่งนี้ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ คือกำหนดวันอภิปรายทั่วไปของสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริง หรือชี้แจงแนวทางปัญหาสำคัญ เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 และอาจเป็นครั้งสุดท้ายในการยื่นอภิปรายของสวชุดปัจจุบัน เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 2 เดือนเศษก็จะครบวาระ 5 ปีแล้ว หลังบริหารราชการแผ่นดินมาแล้วถึง 6 เดือน โดยมี 7 ประเด็นสำคัญในการอภิปรายประกอบไปด้วย ปัญหาด้านเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชน ปัญหากระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย ปัญหาด้านพลังงาน ปัญหาด้านการศึกษาและสังคม ปัญหาด้านการต่างประเทศและท่องเที่ยว ปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญและปัญหาการปฏิรูปประเทศ โดยเฉพาะกรณีของอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่อาจถูกหยิบยกขึ้นมาอภิปรายถึงมากที่สุดในการซักฟอกในครั้งนี้ทั้งกรณีที่ไม่ต้องอยู่เรือนจำเลย 6 เดือน และการได้รับการพักโทษออกไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า จนไปถึงการทัวร์เชียงใหม่ ล่าสุด นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาระบุว่าการยื่นญัตติดังกล่าวนั้น ตนจะกล่าวเปิดต่อที่ประชุมเป็นคนแรก ถึงเรื่องหลักการและวัตถุประสงค์ในการเปิดอภิปรายทั่วไป รวมถึงแนวทางการทำงานของรัฐบาล และข้อเสนอแนะต่างๆ ส่วนในรายละเอียดตนเป็นเพียงคนวางตัวผู้อภิปราย คงไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษ อยู่ที่สวแต่ละคนที่เตรียมประเด็นเอาไว้ ส่วนที่มีการตั้งธงของการอภิปรายในครั้งนี้อย่างไรนั้น มีการตั้งทิศทางไว้ให้รัฐบาลรับทราบ รับรู้ปัญหาที่สวนำเสนอด้านต่างๆ และอาจจะขอให้รัฐบาลแถลงชี้แจงตามที่สวอภิปราย ว่าจะนำไปดำเนินการต่อไปในการบริหารประเทศอย่างไร ย้ำว่าไม่ได้มีความกังวลตามกระแสข่าวที่ระบุ นายกรัฐมนตรีอาจจะไม่เข้ามาตอบ ขณะที่นายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์สมาชิกวุฒิสภา เปิดเผยถึงการอภิปรายว่าตนจะอภิปรายคนแรกในหัวข้อเศรษฐกิจ โดยจะเน้นไปที่นโยบายระยะปานกลางและระยะยาวของรัฐบาล ซึ่งจะถามรัฐบาลว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว ตามที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา และจึงให้ข้อเสนอแนะ และหลังจากนั้นผู้อภิปรายคนถัดไปจะลงรายละเอียดในแต่ละนโยบายหรือโครงการอื่นๆของรัฐบาลต่อไป